หรือพี่พีทต้องมีซิงเกิลอัลบั้มเป็น
ไม่งั้นวันนี้ก็ต้องย้าย
ดูก่อน
ของตัวเองแล้วหนึ่ง
เอางั้นเลยเหรอ
ก็ต้องย้ายวันไหว้อยู่ดี
เอางั้นเลยเป็นอัลบั้มเลยซิงเกิลมันธรรมดาเกินไปอัลบั้มหนึ่งก็คือมีสักสิบเพลง ให้พี่พีทร้องคนเดียว
มีเอาไว้
มีใครอยากฟังไหมคะ
<laughs>
<laughs>
ขอบคุณนะครับ
ลงไม้
พี่จุ๋มบอกไม่เหงาพี่จุ๋มไปด้วยกันทุกที่เลยครับ <laughs>
ลงไม้ทิ้ง เอาไปนี่ดอกไม้
ตั้งใจงานซ้อมจริงๆซ้อมมาแต่ว่า เดี๋ยวจะมาลองนะแต่อยากให้ทุกคนดูคลิปเบื้องหลังก่อนคือเราเริ่มมาตั้งแต่แบบหาคีย์ไม่เจออะ แบบ แย่มากๆจริงๆจนจนครูแบบคือคนที่ดีใจที่สุดหลังจากร้องจบอะ ไม่ใช่ใครนะคือครูที่สอนร้องเพลงคือน้องเฟิร์นฮะบอกว่าแบบ เออร้องได้สักทีจะได้เลิกมาสอนคือฟังอะไรไม่ฟังจน จนครูที่สอนมีความรู้สึกว่าเขาร้องเพี้ยนไปด้วยอะ คือพอเราร้องไปเรื่อยๆ พอเขาฟังอ่ะเขาเริ่มเพี้ยนตามแล้วแล้วเขาก็บอกว่าเออมันถูกหรือมันผิดนะอะไรเงี้ย
พี่พีทบ้านพี่พีท มีของเก็บพอปะเนี่ย
ค่ะ
พี่บ้านพี่พีทยังไงก็เยอะกว่าบ้านหนู
บ้านพี่พีทมีที่เก็บพอไหมคะ
งั้นหนูมาอยู่ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวเขาไปเก็บในรถก่อน อยู่ตรงนี้กัน ผมมาดูเต็มเลย
อันนี้ด้วยอันนี้ด้วย
เอ้าอันอันนี้หนูไม่เอาไว้เหรอเด็กคาราเต้อะ
แล้วก็นี่ด้วย ก็เดี๋ยวไปฝากไว้พี่พีทมันบ้านเดี๋ยวหนูย้ายมันจะเยอะมากเพราะฉะนั้นก็ต้องมาอยู่บ้านพี่พีทบ้าง
ได้ได้พี่จุ๋มช่วยผมหน่อยนะครับ
มานี่ไง
มา
พี่พีทอันนี้ไปเก็บด้วยเลยของพี่แพรกับของพี่พีทอ่ะ
มา มาใส่มา
เอาหมีมาได้นกหมีมา
ใส่มานี่เลย
ของพี่แพร พีท
ทุกคนบอกอยากเห็นบุ๋ม
คะ
ฟังมา
ใช่
หนูทุกคนหนูจะยังอยู่บ้านตัวเองอยู่ก่อนนะเพราะว่า
เอาให้
พี่พีต้องรอเลิกเข้าบ้านอะไรอย่างเงี้ย
สามถุงแล้วก็อัลบั้ม
จะต้องมีเลิกวันพ่อนี่ของพ่ออะไรอ๋อ
เดินไปก่อน
ชัยกร
เดี๋ยว
จะต้องมีวันแบบ
หูไม่ดีนะเรา
เลิกเข้าบ้านอะไรอย่างงี้อีก
หูไม่ดี วันเดียวกลับมามืดเลย
วันนี้หนูจะอยู่บ้าน
แล้วขับมืดเหรอ
หนูต้องเริ่มไล่เก็บข้าวของแล้วอะ
แม่จะมากี่โมง
เขาบอกว่าเขากำลังมาจากเดอะมอลล์
นะ
บอกเขามาจากเดอะมอลล์
เรื่องรอยบิวด้วยเปล่า
มันยังออกจากงานแต่งไม่ได้เลยบิวอยู่ไหนอะ
อยู่คอนโดมั้ง
มาสิ ถ้าไม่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 ได้ซีเรียสมากของบิวอะซีเรียสแน่ อันนี้ทิ้งไหม เดี๋ยวทุกคนหนูจะต้องเริ่มทยอยขายของมือสองของตัวเองออกไปละพรุ่งนี้หนูว่างหนึ่งวัน ที่เหลือหนูทำงานทั้งอาทิตย์นี้หนูทำงานอันนี้ทิ้งไปแล้วกัน มัน หมดสภาพแล้วปะ ทิ้งเถอะ รอเอฟ แต่งแล้วให้ผู้ชายเลี้ยงเลยพัก บ่ได้เด้อสู้ มันจะทำแบบนั้นไม่ได้ เราต้องช่วยกันหาเงินสร้างบ้าน เราต้องสร้างบ้านอีกนะ เราต้องดูแลตัวเองก่อน ให้ทุกอย่างมันเข้าที่ก่อน โอเค เลิกแกเมื่อไหร่ อาจจะเป็นเดือนหน้าไปเลยไหม ต้องไปหาพระก่อน แยกใช่แยกก่อนค่ะ แยกก่อน นี่ใส่ข้างนี้สิ กล้องมันกลับกันอยู่ค่ะ พรุ่งนี้ไม่ทำงานมาเรียนทำงานยาว ฉันได้ไปดูคอนเสิร์ตค็อกเทลแล้วล่ะ ฉันฟิน ตอนนี้เขากำลังเก็บของอยู่นะ ไปดูปะ น่าจะไม่มี บ้านพัง บ้าน เอ้ามืดแล้ว คุณลีอยู่ไหน
ยังไม่มาถึงเลยค่ะ คุณบุ๋ม
หืม
พี่นีน่าเขาทำอันนี้ให้
อะไรหรอ
หาไม่เจอที่บ้านแล้วแต่ว่าเขาบอกว่ามีคนรับแล้ว
ทำอะไร
กรอบรูปเอ้ยทำบ้านรูปให้
หรอ
แล้วเขาบอกว่ามีผู้ชายรับแล้ว
ใครอ่ะ
ถามน้องดิวเขาบอกว่าไม่ได้รับ
บ้านไหน
ถามผู้ชายไม่ใช่ว่ามีเขารับ
อยากเห็นเป็ด รถพี่พีทเต็มอีกละ
ของดันมาไม่
เดี๋ยวหนูไปช่วยจับฝั่งนู้นไหม
คือเต็มเหรอพี่พีท
ใช่เพราะเขาเอาลูกพระเทพกลับ
ก็ขยับเบาะนี้สิ
ต้องต้องดันดันขึ้นด้านหน้าหน่อยโอเค ได้ไหม โอ้มันสูง โอเคได้ละได้ละได้ละ
พี่พีทมีคนอยากเห็นลูก
ขา
อยากเห็นมีคนอยากเห็นเป็ด
เป็ดอยู่ไหนอะ เราไปปล่อยแล้วไม่ใช่เหรอ <laughs>
พูดจาไม่ดี
เมื่อกี้เขาได้กอดเป็ดด้วย
ทุกคนอยากเห็นภาพหวานซึ้งไหมคะ
อยู่ไหนเป็ดอยู่ไหน
พีทกอดปดปด พีทกอดเป็ด
ผู้หญิงมาแล้ว
แม่มาแล้ว
นี่ไงจอดรถละ
อ๋อ
พี่จุ๋มมา
อืม
พี่จุ๋มเอาเป็ดลงมาหน่อยเร็ว พี่จุ๋มบอกว่าเป็ดลงมาอีกแล้วเหรอคะ คนอยากเห็นเป็ดกับพี่พีทรักกันน่ะ แต่พี่พีทบอกว่าจะทำบ้านให้เป็ดอยู่แล้วนะคะ แล้วก็เป็นห้องแอร์ด้วย แล้วห้องแอร์นั้นก็นอนกับจุมารีบัวไลนั่นเอง เฮ้ย เราแจกันกลับมาปะ
เอามาแล้วเอามาแล้ว
เฮ้ย
เรากล้าเรียกว่าเจกันได้ด้วยเหรอ
เหยือกน้ำ มา พี่พีททุกคนอยากเห็นภาพความรักที่ พี่พีทมีให้เป็ดไหม
หา
คือตอนถ่ายสเกลแพนด้าวันเนี้ยก็รู้สึกว่าพอมันโล่งบ้านมันโล่งมันก็สวยดีเหมือนกันนะ มันยังไม่มีที่อ่ะ นี่ขนาดขนที่แบบ
<laughs> อยากเห็นทุกคนอยากเห็นจริงวันนี้
ความรักที่พี่พีกับเป็ดจะมอบให้กันวัน
เมื่อกี้
อันนี้พี่พีลองแกะดิว่าพี่ได้อะไร แกะไหม
แกะได้ค่ะ